สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่เก้าสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะนะครับบ่ว่าจะมีมองได้ดีมองได้เด็ดนะครับดอลลาร์ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับผมมักชอบจังไหนก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องนะครับคลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางนะครับของพ่อเซียนทองนะครับผมมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับตัวเลขบ่หลายคู่บ่หลายชุดพี่น้องนะครับผมจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะนะครับผมท่านใดสนใจนะครับเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับรุ่นเจ้าสัวพันล้านสามารถทักแชทเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ดีเลยพี่น้องที่ดอลลาร์ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับเป็นเบอร์ไลน์ของดอลลาร์เองถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเซียนทองกันเลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันนะครับลายมือที่คุณพ่อเพิ่นเขียนให้กับทางทีมงานนะครับผมอ่านี่ครับผม อยู่ข้างๆกันเลย ตัวหนังสือมันอาจจะน้อยแน่นะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวดอลลาร์ลอกให้เบิ่งใหม่ไปนำกันนะครับผม พ่อเซียนทองนะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณพ่อเป็นไหนมานะครับเป็นเลขวิ่ง กับตัวจับคู่นะครับวิ่งนี่มีสองตัวพี่น้อง นะครับสองกับหนึ่ง ให้เป็นเลขวิ่งนะครับบอลอ จับคู่ให้นะครับ สองแปด แล้วก็หนึ่งแปด สองเก้า แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ชุดสามตัวนะครับผมตัวนี้หน่อยนะพี่น้อง ชุดสามตัวมีสี่ สอง เก้า แล้วก็ห้า สองเก้าถ้าผู้ใดอยากได้แบบ ชุดเดียวเม็ดเดียวพี่น้องนะครับคุณบอกเพิ่นว่าเน้นไปเลย สองเก้านะครับเลขวิ่งคันอยากได้ตัวเดียวคุณบอกเพิ่นว่าเน้นสองไปเลย อ่านะครับผม มักชอบจังใดตรงใจโดนใจก็จังเอาไปพิจารณาเด้อนะครับ คุณพ่อเพิ่นให้มาตามสูตรคำนวณเท่านั้นพี่น้องนะครับผมแล้วก็มีแถมมาเป็นเลขดับล่างนะครับคุณพ่อเพิ่นดับล่างให้ ตัวนี้ดับล่างอย่างเดียวบนไม่ดับนะครับผม ดับตามสูตรของคุณพ่อเพิ่นนะครับกองฉลากไม่มีดับ นะครับ ดับหาล่างนะครับพี่น้อง เพื่อผู้ใดอยากเอาไปลดต้นทุนนะพี่น้องเนาะ นะครับผม แคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับ บ่ต้องเสียเวลากันโดน ครับผม ของพ่อเซียนทองนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับเลขวิ่งนะครับสองกับหนึ่งนะครับเด่นที่สองขันจะได้ตัวหนึ่งตัวเดียวนะครับผมจับคู่ให้นะครับสี่คู่สี่ชุดสองแปด สองเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้าชุดสามตัวสี่ สอง เก้า ห้า สอง เก้าขันจะได้เม็ดเดียวชุดเดียวสองเก้าพี่น้องนะครับเลขดับนะครับคุณพ่อให้มาดับตามสูตรคำนวณกองฉลากบ่มีดับพี่น้องดับ ล่างห้านะครับบนไม่ดับนะครับผมตามสูตรของคุณพ่อนะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเลยนะครับผมท่านผู้ใดสนใจเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เด้อพี่น้องนะครับผมรุ่นเจ้าสัวพันล้านนะครับขอบพระคุณทางทีมงานนะครับที่ส่งนำตัวเลขทางมาให้กับดอลลาร์ ชาแนล เอามาฝาก เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณพ่อเซียนทองนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนล ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันคู่ฟูสุขคนนะครับผมถ้ามากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับผม อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับผมคลิปนี้เป็นของพ่อเซียนทองงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วพบและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ